เอาแม่นี่เห็นว่าที่บ้านนี่เป็นโรคกันหลายคอกแม่คือจังบ่เป็นงัวคือจังบ่เป็นโรค
ก็ มันก็บ่ทันว่าเป็นติ
บ่เป็นบ่แม่ดูแลจังได๋นี่เอา
ก็ดูแลทำความสะอาดคอกสะอาดเช็ดโต้ให้มันนี่ล่ะ
เอาง่ายๆแม่ตั้งแต่มีข่าวว่ามีโรคระบาดมาทางบ้านเฮานี่แม่เฮ็ดจังได๋แหน่บอกให้ฟังแหน่งามเด้นี่มึงติล่ะพี่น้องครับท้องเจ็ดเดือนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ใกล้สิคลอดแล้วตัวนี้
ไปแล้ว
แม่นี่มีคนมาให้ค่ายังแม่นี่
ไหน
มีคนมาเสนอราคาให้ยังนี่
ก็ขอให้สู้ๆ
ครับผม
จ้าอันดูแลอันทำความสะอาดคอกอิหยังจังซี่ล่ะ
ครับ
จ้าให้กินยาอันนี้อิหยังก็ยาเขียวนั่นไว้
น้องแม่เนาะ
จ้า
ผู้ใดเป็นก็ขอให้สู้ๆนะครับผู้ใดบ่ทันเป็นก็ขอให้ป้องกัน
จ้าสู้ๆผู้ใดบ่ทันเป็นก็ป้องกันไว้
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่มchannel มาแล้วครับผมมื้อนี้พามาเมืองงัวอีกหนึ่งของนะครับเนาะเป็นของในบ้านนะครับผมของนี้บ่ทันมีตัวตีโลกจักตัวเด้อพี่น้องเด้อยังแข็งแรงดีนะครับผมมื้อนี้เราสิมาเว้าพูดคุยกับเจ้าของงัวนะครับเนาะมาพูดคุยมาถามความรู้แลกเปลี่ยนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
อีแม่ชื่อจังไดนี่
ซื้อดวงใจค่ะ
ชื่อเล่นไหม
ซื้อเหรียญซื้อแม่ใจ
แม่ใจนะครับ
จ้า
แม่มีงัวจักตัวครับนี่
ซีโต้จ้า
สี่ตัวนะแม่สองของนะแม่เนาะ
แมน
สี่ตัวมีตัวงามนะแม่เนาะ
จ้า
ตัวนี้ลูกพ่อได้นี่แม่นี่ลูกพ่อได้นี่
ลูกซีไหวจ้า
ลูกชื่อว่ายนะครับเนาะ
จ้า
เป็นบักผูเนาะบางนี้เนาะ
จ้า
โอ้หนังนะครับจักเดือนนี่แม่ตัวนี้
สองเดือนกว่าเลยจ้า
อายุสองเดือนนะครับผม
สองเดือนกับยี่สิบวันแล้ว
เป็นลูกแรกหรือว่าลูกสองแม่นี่
ลูกสองจ้ะ
มันมักหยอกมักมวน <laughs> แดงจริงคือแม่ครับเป็นงัวลูกกระทบนะครับเนาะใหญ่ๆงามๆพี่น้องครับเอาแม่นี่เห็นว่าที่บ้านนี่เป็นโรคกันหลายคอกแม่คือจังบ่เป็นงัวคือจังบ่เป็นโรค
มักหยอกมักมวน จ้า ก็ มันก็บ่ทันว่าเป็นติ
บ่เป็นบ่แม่ดูแลจังได๋นี่เอา
ก็ดูแลทำความสะอาดคอกสะอาดเช็ดโต้ให้มันนี่ล่ะ
เอาง่ายๆแม่ตั้งแต่มีข่าวว่ามีโรคระบาดมาทางบ้านเฮานี่แม่เฮ็ดจังได๋แหน่บอกให้ฟังแหน่
ก็เมียนเก็บขี้เก็บหยังแหม
อืมคือว่าเน้นความสะอาด
จ้าแล้วก็ฉีดพ่น
ไล่ฆ่าแมลง
จ้า
งัวแม่ได้ฉีดได้ฉีดวัคซีนบ่
ได้ฉีดอยู่จ้ะ
ฉีดครบหมดตัวเลยแม่นบ่
จ้า
โอ้พี่น้องครับมัน
ฉีดได้ยี่สิบเอ็ดมื้อแล้วล่ะ
สามอาทิตย์แล้วนะแม่เนาะ
จ้า
โอ้พี่น้องครับพี่แม่มาอยู่แม่มาไกลๆกล้องพี่ <laughs> อย่าไปยืนไกลไรนะครับโอ้แดงขนาดเนาะพี่น้องเนาะก็คือหลักๆคือก็คือแม่เน้นความสะอาดนะแม่เนาะ
จ้า
เน้นความสะอาดนะครับผมพวกพี่น้องเมืองเดชจะขอบคุณนะครับเด้อพี่ครับเพิ่นเมียนขี้ได้แม่เนาะ
จ้า
ขี้นี่แม่สู้มือป่ะแม่
เมียนซุมื้อ
สู้มือเลย
จ้า
นะครับพี่พี่น้องครับแป้นอเลิศนะครับเนาะบ่มีขี้งัวขี้ควายนะครับเพิ่นเมียนดีนะครับเนาะ เอาปี้ไอ้วางวางงัวว่าหันวางงัวแลนว่าหันหลายๆนี่ราคาสูงๆนี่แม่ได้ขายนะเขาจักโตบ่นี่
ขายอยู่ต้นหนึ่งจ้ะ
ขายหลายบ่เนี่ยแม่
ขายได้ห้าหมื่นกว่า
อย่างคือจะหาอยู่หน่อยๆเถอะหาหมื่นกว่า
ต้นน้อยๆ
อ๋องัวน้อย
จ้าง้อน้อย
อ่าก็ถือว่าได้ขายได้แม่เนาะ
จ้า
ก็ถือว่าพอได้ใส่นะครับอยู่นะครับ
จ้า ขายง้อน้อยต้นหนึ่ง
เลี้ยงมาโดนบ่แม่งัวแม่
ก็เลี้ยงมาแต่ พอแต่แม่พุ่นล่ะก็เปลี่ยนออกเรื่อยแล้วก็ซื้อแม่ใหม่มาเรื่อย
ตอนนี้แม่อายุอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบหก
สี่สิบหกปี
จ้า
มันก็สิเลี้ยงงัวมันก็ต่ำก็จะบ่ต่ำกว่าสี่สิบปีได้แม่เนาะ
จ้า
เกิดมาเห็นเลยบ่งัว
เกิดมาก็เห็นเลย
เรียนได้พอได้แม่เล่นนะครับเนาะ
<laughs> พ่อแม่พาเลี้ยง
อืม อีแม่ได้เฮ็ดงานหยังเฮ็ดงานหยังบ่นี่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ก็เป็น ชาวสวนชาวไร่ชาวนา
จ้า
ปลูก
ก็ดูแลยาย
ปลูกข้าวปลูกน้ำเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้แม่เนาะ
จ้า จ้าจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
โอ้ เลี้ยงเองบ่แม่มีคนซอยบ่
ก็เลี้ยงกับแฟนน่ะจ้ะ
อ๋อกับอีพ่อเนาะ
กับพ่อตา
นะครับ แต่ว่ายาใช้ไหมให้กินที่นี่
หญ้าอยู่สวน
สวนเจ้าของเลย
จ้าปลูกไว้
โอ้เขาทาเขาทา ขวากโรคระบาดเพิ่นเนาะครับเนาะเป็นไงร้ายนี่แม่เนาะโรคระบาดเนาะอืม
จ้าหลาย
แม่ได้ยินข่าวที่แรกว่าโรคระบาดมานี่แม่ตกใจบ่
ตกใจเลยอะ ก็เริ่มทำความสะอาดหาอันเนี้ยก็หญ้าเขียวใบโพธิ์น่ะแม่ไม้มันกิน
ครับ
กินไว้สองสามมื้อกินเทื่อนึง
อืม
ตัวละแม่ตัวสีใหญ่ๆเนี่ยก็สิบเม็ด
ครับ
น้อยลงมาก็เจ็ดเม็ดหกเม็ด
ให้กินกับหยังแม่เอาไปสมหยังให้กิน
เอาใส่กล้วย
ใส่กล้วยนะครับเนาะ
จ้า
มันซอยซอยหยังแม่เรื่องนี้เรื่องยาเขียวใบโพธิ์นี่
ก็ว่าอันมันแก่หอนในแก่อิหยังข้างในนั่นล่ะ
อ๋อครับลมทางไหนแม่เนาะครับลมครับหลอกเข้าลมนะครับผม
จ้า ก็มีเท่านั้นล่ะ
ก็มีขั้นตอนยังไงนี่แม่เนาะบัดทีนี้สิติบ่ติดที่นี่ก็ขึ้นอยู่กับมันแหละแม่เนาะเฮาก็เฮ็ดเต็มที่แล้วนะครับผม
แม่น จ้า
โอ้อย่าป่วยอย่าไข้เด้ออีหลาเด้อ ครับง่วงงามผมสิอย่าหาอย่าให้มันไข้มันป่วยได้แม่มึงเอานะครับ พาดูอยู่แต่หังบ่ได้มาไทยง่วงแม่จักเทื่อนะครับพาหน้าบ้านซุมื้อนะครับเนาะ ถ้ามันเป็นตัวตัวพี่ในแม่เขาเขาไปเดี๋ยวบ่นี่ มันมืดมันคือมืดเด้อพี่น้อง มาแม่มา
ไปไหนบ่ละมันขาผาที่หันเราก็เอาผา
โคนี่ก็สองแม่นะครับผมแม่มันกับแม่สาวนะครับเนาะ
จ้า
อ๋อ
แม่ทองเจ็ดเดือนละละ
ตัวพูนทองตัวพูนแม่ทองเจ็ดเดือน
จ้า
ท้องเจ็ดเดือนท้องพอได้แม่นี่
ทองพอมดแดง
หมด
โอ้ปีศาจแดงเนี่ย
<laughs> ปีศาจแดง
<laughs>
ผสมเจ้าปีศาจแดงนะครับผมพี
จ้า
แซด หนึ่งสามศูนย์นะครับเนาะ
จ้า
ตัวนี้ได้แม่ตัวนี้แม่สาวป่ะนี่
จ้าตัวนี้แม่สาวอีน้องพลอย
น้องพลอยนะครับ
จ้า
โอ้ขอท่าขอท่าครับแดงจึงคืนนะครับเนาะ
พลอย
ลำตัวดีได้แม่เนาะ
จ้า
โอ้พี่น้อง งัวนี่งามนะครับงัวสูงขนาดนะครับเนาะ กินเฟืองเก่งกินหญ้าเก่งเนาะแม่
กินเก่ง
แล้วแล้วเราแม่เห็นมันกินหญ้าหรือกินเฟืองครับ
กินหญ้าแน่กินเฟืองแน่หญ้ากินบ่ได้หลายดอกบ่ได้กินหลายคนละคน
<laughs> ตัวละคนตัวละคนตัวละคน
จ้า
โอ้มันก็เป็นอาชีพเนาะแม่เนาะ
จ้า
เลี้ยงวัวเฮามาได้แต่หน่อยนะครับผม บ่อยากจะซื้อเขาอีกอีกเด้อบ่แม่นี่
อยากซื้ออยู่เงินหังมาทำนี่
ซ่อมโลกก็ได้แม่เนาะโลกลายอยู่
เอามันเป็นโรคอะสิละ
เออให้มันซาก่อน
มันอยากซื้อเห็นมันอันนี้ก่อน
นะครับ
ตัวนี้ก็แม่แม่ท้อง
โอ้ดูแม่ทองเดี๋ยวผมพาใจมามึงนะครับเด้อเนาะ ได้มึงแม่ทองงามๆนะครับ โอ้เพิ่นแอมคอก แอมกันกันมาแรงมาแม่นี่
อันมาแรง มันย่ำย่ำแดดๆไม่จำมือเสาก็เอาขึ้น
อืม
คำคำเนี่ยก็เอาลงในจังหน่อย
เป็นตื่นคนนะครับเนาะผมผมไม่ค่อยได้เอาออกเทื่อนะครับเนาะ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดก็เลยบ่ค่อยได้เอาออกนะแม่เนาะ
แม่น
โอ้ งามเด้นี่มึงจะเหรอพี่น้องครับ ทองเจเดียนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ใกล้จะคลอดแล้วตัวนี้
ไปแล้ว
แม่นี่มีคนมาให้ค่ายังแม่นี่
ไหน
มีคนมาเสนอราคาขายยังนี่
มีอยู่แต่แม่มาว่าละค่ะ
บ่ เพิ่นให้แล้วบ่ได้แม่ ไหวฟังเนี่ย
มันให้เห็นเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
จ้า
โอ้พี่น้องครับงัวเพิ่นงามอยู่ด้วยครับเด้อ อย่าว่าเจ็ดหมื่นถอนนะครับผม ถ้าว่าถ้าแม่นว่างัวบ่เป็นโรคนี่พี่น้องครับท้องใหญ่นะครับเนาะงัวตัวจริงนี่ใหญ่พี่น้องครับใหญ่นะครับลำตัวใหญ่หนานะครับเพอผมถ่ายอยู่ไกลนะครับเนาะ เพียงข้อแม่ได้นะครับถมหัวแม่ได้ถ่ายมานี่ ประมาณร้อยประมาณร้อยสี่สิบบวกนะแม่เนาะความสูงนะครับ ก็จะได้แปะเก้าหมื่นแสนหมดเลยแม่เอ้ย ทองกันใหญ่ทองจะเดือนนะครับเนาะ
กินเก่ง
กินเก่งนะครับผม
กินง่าย
นะครับบรรยากาศในของในของในงัวนะครับผม
กินง่ายเลี้ยงง่ายกว่า
ช่วงนี้ครับบ้านนุ่มมาได้ไปใส่ไก่นะครับมาทารอบานนะครับเพราะว่าโรคระบาดมันหลายนะครับเนาะ ทั้งโควิดแม่เอ้ยโควิดกับพ่อบ้านนั้นนะครับ
แม่น
ทั้งโรคงัวโรคคนแม่เนาะ
หลงหัวโลคน
เกษตรกรเฮาวันนี้ผู้เลี้ยงงัวนี่เจ็บซ้ำเจ็บซ้อนนะครับ ผู้ละคนนี่หนีจากกรุงเทพหนีโควิดมาเดี๋ยวมาเลี้ยงงัวอยู่งั้น มาถือโรคระบาดอีก นะครับ นักไปนะ <laughs> โอ้ดูแลดีนะครับเนาะขอเพิ่นก็เป็นสะอาดพี่น้องครับไม่ใช่เพิ่นเมียนนะเพิ่นเก็บดีนะครับเนาะ ไอ้ขี้งัวนี่เอาไปขายหรือว่าเอาไปใส่พ่นใส่หน้าแม่นี่
เอาเอาไปใส่อันนี้อันนี้ไว้เถียงเอาไปพักไว้อยู่ในเถียง
พักไปเถียง
อยู่สวน
อืม นะครับ ของพี่น้องครับผู้ใดมีโอกาสแวะเวียนมานะครับเนาะก็แวะเมื่อไหร่พี่น้องครับแล้วหาคนขายนะครับ <laughs> คนบ่ขายกันแล้วไปนะครับเนาะเออพี่น้อง พี่แม่มาพี่แม่มาพี่แม่มาให้บอกไกลๆนะพี่เออ นะครับ ซีโตนะครับเนาะถ้าเป็นขายนี่ก็จะได้ ก็จะได้ ห่วยสิบ่เกือบ สองสามแสนหมดนะแม่เนาะ
จ้ะ
นะครับ
โอ้ยแม่ลูกนั้นบางหันนั้นบางมันออกมาในเดือนหนึ่งเพิ่นมาให้แสนเดียว
แม่ลูกนะบ่
จ้า
อ๋อ
ไปขาย
กลับมาถือโลกก็ได้แม่เนาะ
จ้า
ที่ช่วงโรคระบาดก่อนนะพี่น้องครับ อีแม่คิดอีแม่คิดว่าราคามันสิลงบ่งัวตบไปนี่ ในความคิดเจ้าของไหม
ในความคิดเจ้าของก็ อันแม่นว่ามันหายโรคหายหยังมันก็สิ
พี่แม่มาพี่มาพี่มาไกลๆกองพี่มันบ่ได้ยิน
ลงบ่ล่ะ
ก็ตอบมึงได้แม่เนาะ
จ้าก็ต้อง
ตอบบ่ได้ตอบบ่ได้นะครับ
จ้าตอบบ่ทันได้
ต้องรอมันซ่าก่อนนะครับผมแต่ว่าผมในความคิดผมก็ว่า ผมก็ว่างัวมันใต้ลายได้แม่งัวมันใต้ลายนะครับมันก็ผมว่า งัวมันก็หายากขึ้น
แม่น
นะครับหาตัวแข็งแรงยากขึ้นผมว่าราคาก็จะแพงในแม่ตรงตรงส่วนนี้นะครับผมแต่ว่าเรื่องงัวเป็นโรคเนี่ยก็อาจสิราคาลงอยู่แล้วล่ะ
แม่น แม่น
ตัวที่มันโรคมันป่วยนะครับเนาะ เอาบัดนี้อยากให้แม่ฝากเนี่ยอยากให้แม่ฝาก เป็นกำลังใจให้คนที่พึ่งงัวเป็นโรคได้แม่
ก็ขอให้สู้ๆ
ครับผม
จ้าอันดูแลอันทำความสะอาดคอกอิหยังจั่งซี้ล่ะ
ครับ
จ้า ให้กินยาอันนี้อิหยังก็ยาเขียวนั่นไว้
น้องแม่เนาะ
จ้า
ผู้ใดเป็นก็ขอให้สู้ๆนะครับผู้ใดบ่ทันเป็นก็ขอให้ป้องกัน
จ้าสู้ๆผู้ใดบ่ทันเป็นก็ป้องกันไว้
ครับผม ขอบคุณนะครับแม่ครับ
จ้า
ครับผมครับพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าพบกันคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ